สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นการแนะนำสินทรัพย์ดิจิตอลอีกอย่างหนึ่ง นั่นคือ Aquila Token ซึ่งตอนนี้ยังไม่เปิดระบบอย่างเป็นทางการครับ ซึ่งทางกลุ่มผู้บุกเบิกได้ทำการแจกเหรียญนี้ฟรี เพื่อให้ทุกท่านได้มีโอกาสได้เป็นเจ้าของเหรียญล่วงหน้า โดยเฉพาะคนรากหญ้าครับที่ไม่ค่อยได้มีโอกาสถือทรัพย์สินดิจิตอลประเภทนี้เท่าไหร่ โดยกลุ่มผู้บุกเบิกนะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดการกระจายเหรียญนี้ไปสู่ทุกคนให้มากที่สุด ก่อนที่เหรียญนี้จะเปิดระบบอย่างเป็นทางการ ดังนั้นท่านสามารถที่จะแนะนำเหรียญนี้ให้กับใครก็ได้ โดยผู้แนะนำจะได้ ห้า คิว โดย คิว จะมีความหมายว่าล้านเหรียญ ดังนั้น ห้า คิว ก็คือ ห้า ล้านเหรียญ และคนใหม่เปิดกระเป๋ารับเหรียญ Aquila จะได้ หนึ่ง ล้านเหรียญ หรือ หนึ่ง คิว โดยทุกธุรกรรมนะครับจะมีค่าธรรมเนียมที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทางระบบจะหักโดยอัตโนมัติครับ นอกจากนี้ท่านยังสามารถเพิ่มเหรียญในกระเป๋าด้วยวิธีการง่ายๆ โดยการเข้าร่วมประชุมทุกวันจันทร์ พุธ ศุกร์ เวลาเริ่มประชุมนะครับคือ สามทุ่มถึง สามทุ่มครึ่ง จะเปิดห้องก่อน ห้า นาที และในแต่ละครั้งที่มีการประชุม ถ้ามีคนเกิน หนึ่งร้อย คน เราจะให้ทุกคนที่ หนึ่ง คิว ถือเป็นรางวัลความสามัคคีนะครับ ที่ทุกคนได้ช่วยกัน แต่ถ้าวันใดนะครับถึง สองร้อย คน จะได้คนละ สอง คิว ทุกคนเลยครับ ประชุม สามร้อย คนขึ้นไปจะได้ สาม คิว ตามลำดับแบบนี้ ถือว่าเป็นการกระจายเหรียญสู่ทุกคนโดยเท่าเทียมกันครับ และทุกท่านที่ได้รับเหรียญ Aquila แล้วให้เข้า ไลน์ แอดที่ทางกลุ่มแนะนำด้วยนะครับ เพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่พลาดข่าวสารที่เป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านเองนะครับสำหรับกติกาในการรับเหรียญต่างๆ มีดังนี้ครับ หนึ่ง เมื่อท่านเข้ากลุ่มแล้วต้องอ่านกติกาต่างๆ ในกลุ่มให้เรียบร้อย ผ่านทางโน้ตกลุ่ม หรือจากแอดมินที่ส่งข้อความเป็นระยะระยะ สอง ครับ งดส่งข้อความที่ไม่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมในห้องนี้ เป็นต้นว่าสวัสดีตอนเช้าวันนี้วันพระส่งดอกไม้ หรือชวนทำกิจกรรมอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมในห้องนี้นะครับ งดส่งครับ สาม ครับ สำหรับการส่งลิงก์รับเหรียญหลังจากเลิกประชุมแล้ว สามารถให้ส่งได้ภายในระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าเหรียญยังไม่เข้า สามารถสอบถามได้นะครับ หลังจาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปแล้วครับ วิธีการส่งเหรียญในกระเป๋าห้องนี้นะครับ เพื่อให้ได้รับเหรียญ Aquila หนึ่ง คนใหม่ส่งหน้ากระเป๋า ตามรูปเลยนะครับ สอง คนใหม่ส่งเลขกระเป๋า ไม่ใช่รูป คิว อาร์ Code นะครับ ส่งมาแบบนั้นไม่ใช่ ต้องเป็นลิงก์ตัวเลข แล้วก็ต้อง Copy มาให้หมดนะครับ เพราะบางคนนะครับ ก็คือตัวเลขข้างหน้าหายไปบ้าง มีตัวเลขบางตัวที่เปลี่ยนแปลงไปบ้าง ตัวอักษรไม่ครบบ้างนะครับ ต้อง Copy ทั้งหมดแล้วก็ดูให้ดีๆนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยส่งมาเพื่อรับเหรียญ เหรียญก็จะไม่เข้า ดังนั้นเช็คตัวเลขให้ครบถ้วนและก็ถูกต้องด้วยนะครับ สาม ครับ ผู้แนะนำกดโอเค สี่ ผู้แนะนำส่งเลขกระเป๋าตัวเองนะครับ ห้า กดสัญลักษณ์คั่นไว้ ดังนั้นนะครับเราจะเห็นว่าใครก็ตามที่กำลังส่งงานในห้องอยู่ อย่าเพิ่งส่งแทรกนะครับ จนกว่าเขาจะทำเสร็จ คือเขาทำสัญลักษณ์คั่นไว้นั่นเองครับสำหรับข้อห้ามอีกข้อหนึ่งนะครับก็คือห้ามเปิดกระเป๋าสองและแนะนำตัวเองครับ ต้องให้ผู้ที่เปิดกระเป๋าใหม่ ส่งกระเป๋าด้วยตัวเองเท่านั้น ทั้งกลุ่ม Aquila ของเราตอนนี้นะครับ ก็มีกิจกรรมแค่การแจกเหรียญและการประชุมอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ดังนั้นหากมีบุคคลอื่นแนะนำกิจกรรมอันใดที่ไม่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมของเรา ท่านมีสิทธิ์ไปร่วมได้ แล้วแต่พิจารณาของท่าน แต่ทางเราจะไม่เกี่ยวข้อง และจะไม่มีส่วนรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นครับ สุดท้ายนะครับ ขอความร่วมมือจากทุกท่าน แอดมินมีน้อยใช้สอยอย่างประหยัด ถ้าท่านมีข้อสงสัย เช่นการดูเหรียญเข้าเราหรือยัง การส่งลิงก์รับเหรียญเป็นยังไง ให้เราสามารถสอบถามได้กับผู้ที่แนะนำเรามานะครับ เพราะเขาทำมาก่อนเราครับ สวัสดีครับ